โอ้ทำไมมันลงกับผมวะ
โดนไล่ต่อยช่วย โอ้โหโหโห โหไม่ตายด้วยตายผมโดนต่อยตายตายตาย โอ้โห
โอ้ไม่กล้ายิงกดยิงโดนตี
ต่อยแรงกว่าปืนอีกอย่างนี้ไล่ต่อยกันดีกว่ามั้ง
โอ้หมัด <laughs>
ต่อยโคตรแรงเลย ยังเหลือว่ะนี่สระว่ายน้ำอ่ะ โอ้มันอยู่ในนี้
ฆ่ามันก่อน
มันออกมาแล้ว
โอเคโอเค อยู่ชั้นสองแล้วมั้งเออชั้น มันจะขึ้นชั้นบน
โอ้โหฝั่งโน้นก็มี ไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย โอ้คัดคอตั้งนานเจ้าไม่ยอมตาย
โอ้เพื่อนมันโอ้โหเพื่อนมัน เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้ โดนไปนัดหนึ่ง
โอ้ผมจะโดนลาดแล้วอ่ะ
โอ้ ตีมันมาแล้วตีมันมาแล้ว บ้านเล็กสีแดง คุณดุ้งก็ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยไปยิงกัน อยู่บ้านเล็กเลยเห็นละ อยู่หน้าผมตี ข้างหน้าน่ะ ตาย
สวย ยังเหลืออีกตี้หนึ่งนะ
แป๊บนึงผมปรับสภาพมาเป็นใช้มือเล่นก่อน
มาใช้อะไรเล่นวะ
ตอนแรกใช้นิ้วไงตอนนี้ใช้มือ ตรงนี้มันกระสุน AK นะสิ
ตายสวัสดีครับ มีปืนเลย
เกมเหรอ เจ้า
ที่ไหนเหรอวะ เฮ้ยอยู่บ้านนี้บ้านอู
อ่ะ
บ้านอู
โอ้ยละ เอามุมบ้ามาเนี่ยมันยิงอะไรของมันเนี่ย
ไม่โดนหัววะ
เอ้ามียิงผมว่ะ
เออ
โอ้โหมี AK ด้วยเหรอโอ้โหหลอกฉันนี่ว่ะ โอ้ยิงไม่ตายอีก โอ้โห
ล้มไปตัวหนึ่งแล้วไหม
เหลือแค่นี้ก็เอาไป เยอะเอายา
เจ็ดเค
First aid First aid First aid โอ้แม็กเทป
รถมามีเกาะสามนี่ไหม
เออ ขอปั๊มยาแป๊บนึง
ยาไม่มี
<laughs> ปั๊มก่อน
ยาไม่มีเลยเว้ยครับ
เอาเมื่อกี้ยาส้มตีเก็บอะไรไม่เหรอ
ไม่ได้เก็บ
เอ้าอยู่ในนี่ดิงั้นนะ
เฮ้ยโดนเฉยว่ะเลือดสาดเลือดสาด ใช่เหรอเออผมเก็บมาแล้ว
เฮ้ยไม่ เฮ้ยตีฝั่งนี้มีคนเฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้225ตรงเขา โอ้โห หัวแตก
ไม่มีสโมกด้วย
ตีไม่สโมกอ่ะ อ้าวแบงค์ฮะ
เล็งอยู่เว้ย
นึกว่ามันเป็น ปืนกลอีก ยิงโดนนัดหนึ่งอ่ะที่ไปยิงมันน่าจะตาย
มันตายหรือผมตายไหม
มันดิ ตีเอาโป้ง
หายไปแล้ววะ ถอยก่อน
โอ้ยบายหัวแตกเลย โอ้ยยังอยู่ยังอยู่นะ
หอยยังอยู่นี่ว่ะรถเพื่อนมันมาเว้ยจอดแล้วเว้ย ลงขึ้นมา แล้วพรวิ่งลงเนินมาไหมวิ่งเข้าเลย
ไปมึงเพิ่มสปีดด้วย
ตัว อยู่ด้วยกันเลย
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
อ้าวใช่เหรอ
เราเล่น2-2ไป เก็บของเก็บหมวก โอ้ผมก็มีสไนคุณซีละตายพวกมันตาย มันนะเก็บผม โอ้แม็กเทน ไหน
ตัวตายตรงไหนวะ
ข้ามไปนิดนึง เออมีหมวกปะเนี่ย โอ้โหของซันโดนหมวกมาเลยนี่หว่า
8
นี่มีหมวกว่า ตืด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 
ผมมีคนวิ่งมาทาง195เห็นปะเล็งอยู่
อ๋อ โอ้สไนมัน
ซ้ำมันก่อน
โอ้โดนหลายทางไม่ตี
เอ้าโดนลัดไอ้ชั่วเอ้ย
ผมซำไปกี่ล้านแต่ไม่โดนอ่ะ
ไอ้ลัด้ โดนโรงเรียนลัดวะ
อ๋อนั่นไงโรงเรียนน่ะ
เอาเห็นแล้ว เดี๋ยวผมจะยิงหัวมัน
ผมก็จะยิงหัวมันต่อมัน โอ้โหตาโคตรดีเลย
โดนโรงเรียนลัดเฉย
ยิงยากครับผม ลูกกระสุนย้อยนิดนึง อยู่ไหนเนี่ย
หาคนยากมากเฮ้ยยากเหรอยิงยังไม่ได้หยุดเลยผมว่าไม่ยากหรอกแต่มันฆ่ากันยากอะเลย
อ๋อมันซัดกันละ
ไอ้ดรอปด้วย
โอ้โรงเรียน มาซัดกันนะ
เหยียดเข้หัวแตกว่ะ ยิงกับโรงเรียนอยู่
ลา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 
อ๋อมันยิงกับ buggy อยู่ buggy มา buggy จะมาเก็บ airdrop ไหมเตรียมยิงเลย จอดป่ะนะเอาจอดด้วยไอ้ชั่วเอ้ยจอดทำไมเรา ไม่รู้เหรอโดนลุมจอดทำไมเรา ล้มไปตัวหนึ่ง แย่งคิวมันไหมแย่งคิวมัน
ยิงไม่โดนโดนป่ะน่ะ
ไม่โดนเลย
เอ้า ในบ้าเลยเนี่ยไม่โดนเลย
อ้าวตายหมดแล้วมั้งนะ
ยัง ตั้งรัดเอ้ายิงโดนมันน่ะ
ไม่รู้อะโดนไม่โดนวะเนี่ย ไม่ได้วะ ยิงโดนหรือไม่โดนอ๋อใครยิงมาอีกวะ
โอ้ยิงยากมากเลยอ่ะ
สองคนเลยวะ
รู้ทั้งรู้มันโดนยิงยังเก็บ airdrop อยู่เนาะ มัน
ระวังนะ ทาง200มีนะ มันจะสโมกไปเก็บไอ้เก็บของว่ะไหม
ได้
วิ่งละ
อ้าว
คุณย้อยจังวะ
เออ
ไปขึ้นเขาปะขึ้นเขารอยิงมันดีกว่าปะ
ยิงยากอ่ะโห ยิงไม่โดนเลยคุณสิ
ผมใส่คูณ8ผมยังยิงไม่โดนเลยกระสุนมันย้อยอ่ะ ฝากกดไลค์หน่อยนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะฮะ
ไงข้างบนเขามีตีหน้าเราเลยสองตัว นี่ทางขวาเนี่ย มันเห็นเราละ เอ้าไม่เห็นเลย <laughs>
เฮ้ยในบ้านมีไหมระวังระวัง
ผมถอยไม่ได้แล้วอะ มันจะตายแล้วตอนนี้
ก็ถีบเลย โอ้ ขาวจั๊วะ
เรายิงแล้วสิ
อ๋อ ล้มแล้วหลังต้นไม้ โดนไว้นะ
อ๋อนั่นนั่นเพื่อนวิ่งไปแล้วตี
ห้ามเลยไหม ต้นไม้ข้างหน้านี่เหรอ
อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง
ต้นที่สอง
ถัดไปอีกต้นหนึ่งใช่ ชุบเสร็จแล้วตี
ตายระเบิด
เออ ห่วงไม่มีอันนี้ โดนตีซัดระเบิดไปแล้วเนี่ย
มีอยู่ข้างล่างเนี่ย เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไหมอย่าเพิ่งอย่าโผล่อย่าโผล่ อย่าโผล่ มันเห็นมันเห็นมันหนีมันหนี ใต้เนินเนี่ย
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ตี
โอ้ เอาตายเลยเหรอ
ไอ้สองตัวนั้นอ่ะเออตายเลย
กรอบผมแตกเลยวะ
ศพที่ต้นไม้น่ะมีเกาะสามเต็มนี่ ไอ้ยตีวงมา
มาไหนวะ
ต้นไม้ต้นที่ตีปลาระเบิดมันอ่ะ แต่เหมาะวงมาแล้วมันไม่ทันแล้ววงแรงเนี่ย
เต็มตรงไหนวะไม่ ผมอีกแล้ว
ไม่ใช่ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
ต้นไม้นี่ไง
เอ้า
ตายวงแล้วผม
อ๋อนี่ไงตีเก็บตีตรงเนี่ย
เก็บบ้าแล้วล่ะผมจะตายวงอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้ดอก ผมไม่กล้าเก็บเลยเนี่ย โอ้โหวงยอด แรง
โอ้ผมตายวงวะไม่รอด
รอดปะ เอ้า
เอ้าได้ที่หนึ่ง
เอาตียังไม่ตาย
เออ
ตียังไม่ตาย
ตายวงกันหมดไอ้บ้าเอ้ย กินไก่เฉย